นี่เป็นครั้งแรกสำหรับผักเบี้ยใหญ่นะ อันนี้เดียว ที่เราตัดไว้ เดี๋ยวเราจะไปล้าง ล้างแล้ว แยก แช่น้ำมันเลยก็ได้ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราจะเด็ด แล้วก็ แช่ตู้เย็นเอาไว้ทำเมนูเย็นนี้ ส่วนนี้ เราจะทิ้งไว้ที่ชื้น ทิ้งไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวก็หูว่าหมูหรือกา โอ้ หอน ครับ ไป ล้างมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เรามาจัดการ จากที่ดูที่เปื้อนทำไว้นะครับ เขาจะเด็ดประมาณนี้นะครับ กระชอนเนาะเพราะ ที่ดูแล้วเนี่ยผักลักษณะผัก ใบเบี้ยใหญ่เนี่ยจะเป็นผักอวบน้ำแล้วก็ใบชำน้ำด้วยนะครับ ฉะนั้นต้องเบามือหน่อยหนึ่ง เวลาล้างก็เบามือหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาเขาจะเก็บนี่ผมคิดว่าน่าจะต้อง ขึ้นเสด็จน้ำก่อนจะเข้าตู้เย็นได้ อันนี้เป็นผักที่บ่ได้ปลูกเนาะ เป็นผักที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เห็นที่ เขาทำนะครับเพื่อนทำนี่มันจะเป็น พัดนะครับ เอาไปพัดแล้วก็ ลวก นะครับ ผักลวกกินกับ น้ำอะไรของฝรั่งอ่ะน้ำซองน้ำซอสของฝรั่งอ่ะซอสแบบสลัดเนี่ย ใส่ในสลัดท่องนะครับ อันนี้เรา เสียจื้อนะเราอยู่กับวัตถุดิบตรงนี้แล้วเราก็ ต้องลอง เอาแต่ยอดสวยๆนะ เอายอดที่บัดช้ำนะครับ ติดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน เสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไปก่อนนะครับ เพื่อรังสรรค์เมนู ผักเบี้ยใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ผมเข้าไปแนวๆครับ สวัสดีครับครัวพ่อบ้านแนวๆครับ มาละหลังจากที่เราไปตามหา วัตถุดิบ ผักเบี้ยใหญ่นะครับ เราก็ไปล้างทำความสะอาดมาเนาะ นะครับนี่ผักเบี้ยใหญ่นะครับ วันนี้เราก็จะมาลอง ทำเมนูแรกของผักเบี้ยใหญ่ดูก่อนนะครับ จากที่ดู ของคลิปของเพื่อนนะครับ ที่เพื่อนแนะนำมา ผักเบี้ยใหญ่ ฝรั่งก็จะเอา กินครับ เอาพัดกินนะครับ เอาพัด เอาดอง นะครับ แต่ตามวิถีของคนเมืองเหนือนะครับ เราก็จะ มาทำเมนูเพื่อ รับรสชาติของ ผักเบี้ยใหญ่ก่อน เมนูแรกที่เราจะทำวันนี้คือเราจะทำเป็นผัดน้ำมันหอยก่อนครับ ผักเบี้ยใหญ่นี่กินดิบได้นะครับ แต่ว่าลองกินดูละ ไปไปหน่อย น้ำมัน น้ำมันฮ้อนก็ กระเทียมลงไป เขาจะมาปรุงแต่งรสชาตินักนะครับ เพราะว่าเขาต้องการ สัมผัสของรสชาติของผักเบี้ยใหญ่ออกมานะครับ ชูรสนิดหน่อย ใส่น้ำมันหอยไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เร่งไฟ น้ำ นิดหน่อยนะครับ เพื่อนำความร้อน เมนูแรกสำหรับผักผัด ผักเบี้ยใหญ่ ผักเบี้ยใหญ่นะครับ ผักเบี้ยใหญ่หรือ โพสเลนนะครับฝรั่งฝรั่งมาฮ้องว่าโพสเลน นะครับ เป็นผักชำน้ำนะครับขึ้นตามร่องสวนเนาะ ที่ผมลงคลิป ไปฮื้อแล้วในการตามหานะครับ วันนี้ก็ จะลงคลิปวิธี ตัดคัดแยกแล้วก็ นำไปปลูกเพื่อเก็บ เก็บต้นผักเบี้ยใหญ่ไว้ติดบ้านเอาไว้ทำอาหารนะครับ เพราะว่าศึกษามาแล้วมันมีประโยชน์มากครับ บำรุงผิว อ่า เขาเรียกว่า ช่วยโบท็อกผิวหน้านะครับ เพิ่มความเต่งตึงนะครับ นะครับ เมนูผักเบี้ยใหญ่ เมนูแรก แล้วก็เดี๋ยว มีอีก จากวัตถุดิบที่เตรียมมานี่อาจจะมีอีกสองประมาณสองเมนูนะครับ ที่จะมานำเสนอ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ ช่องครัวพ่อบ้านแนวเพื่อกรรมนะครับ เดี๋ยวจะมีมีเมนูมานำเสนอครับ แล้วก็ มีความบันเทิงต่อจากคลิปนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ นี้กินกับ โพสเลนหรือ ผักเบี้ยใหญ่ผัดน้ำมันหอยนะครับ นะครับกินข้าวกินข้าวกินข้าวกันก่อน ช่วงนี้ ฝนตก เก็บผักเก็บไม้ติดตามบ้านไปก่อนครับ ว่าวันนี้จะออกไป เสาะล่าวัตถุดิบ แต่ สีท่าถ้าจะเป็นท่ามืดฝนมาหั่นมาละ โพสเลนหรือผักเบี้ยใหญ่นะครับ เหมือนง่านะ แต่กินได้นะครับ ผัดน้ำมันหอย พริกไทยทอด แบบนี้นะครับ โพสเลนหรือผักเบี้ยใหญ่นะครับ ขึ้นตามห้องสวนครับ กลางต้งก็จะมี